ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์ อย่างหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะครับที่เบามากเลยนะครับ เป็น อุปกรณ์นะครับที่ ให้ น้ำสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับที่อยู่ ตรงนี้นะครับเป็นที่ให้น้ำอัตโนมัติของสัตว์เลี้ยง เสร็จแล้วด้านนี้ก็เป็นถ้วยที่จะให้อาหารนะครับของสัตว์เลี้ยงของเราไม่ว่าจะเป็น สุนัขหรือว่าเป็นแมวนะครับน้องแมวของเรานะครับ นี่ครับชุด ที่ให้น้ำ น้องแมวอัตโนมัตินะครับก็มีอยู่สี่ชิ้นนะครับ เป็นพลาสติกเบามากเลยนะครับ อันนี้เป็นฐาน อันนี้ถ้วยที่ตัวนี้เป็นที่ใส่อาหารนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นที่น้ำ ที่ที่จะไหลออกมาอัตโนมัตินะครับจากขวดใบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ฝาปิด อันนี้เป็นฝาปิดขวดนะครับแล้วก็มีมีวาล์วน้ำที่จะไหลออกมานะครับ นี่ครับมีอยู่สี่ชิ้นอย่างนี้นะครับ ที่ให้ น้ำอัตโนมัติของสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าจะให้น้องแมวก็ได้นะครับ ครับการประกอบนะครับเราก็จะเอา ฝาที่ ปิดขวดนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ขันให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้น เราก็เอามากด ใส่ในช่องนี้นะครับโดยที่ให้ให้ให้ช่องที่น้ำที่จะไหลออกมานะครับให้มันอยู่ตรงช่องนี้นะครับ กดลงไป นะครับมันก็จะแน่นส่วนถาดที่จะให้อาหารน้องแมวนะครับ ก็สามารถที่จะ กดใส่ได้เลยนะครับ นี่ถาดแค่นี้เอง นะครับเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เราก็ใส่อาหารเข้าไป ตรงนี้ก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับน้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้เองเมื่อน้องแมวเรา มากินน้ำนะครับเสร็จแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาโดยอัตโนมัตินะครับเราก็ไม่ต้องมาเติมน้ำให้น้องแมวนอกจากว่าเราจะมาดูว่าอาหารเขาหมดแล้วก็น้ำเขาหมดเราก็ค่อยมาเติมใส่ให้เขานะครับ ครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เวลาถอด ครับเวลาถอดออกนะครับเราก็สามารถที่จะถอดออกไปล้างได้อย่างนี้แล้วนะครับดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้ ตัวนี้ก็ดึงขึ้นเลยนะครับ นี่ครับดึงออกอันนี้ก็ สามารถที่จะหมุนออกได้นะครับอย่างนี้เลย ครับเดี๋ยวผมจะไปใส่น้ำให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่าการทำงานของ ที่ให้น้ำสัตว์เลี้ยงหรือน้องแมวนี้ จะให้น้ำอัตโนมัติอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเราก็หมุนฝาออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ หาน้ำนะครับ มาเติมใส่ ให้ให้เต็มเลยนะครับ จะเต็มหรือไม่เต็มก็แล้วแต่ ที่เราต้องการนะครับว่าเราจะต้องการให้ได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นใหม่ๆ ก็ ผมว่าเทให้เต็มเลยนะครับ ครับในเมื่อเรา ใส่น้ำเข้าไปในเต็มขวดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ฝานี้ก็ทำมามันเป็นวาล์วแบบสปริงนะครับที่ กดลงไปนะครับตัวนี้ก็จะ วาล์วตัวนี้นะครับก็จะเปิดออกนะครับสามารถที่จะทำให้น้ำในไหลผ่านได้นะครับ เวลาเราใส่ ครับเราก็หมุน ฝาใส่เข้าไป ให้แน่นเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้ว นะครับ น้ำเขาก็จะไม่ไหลออกมานะครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีวาล์ว ปิดไว้อยู่นะครับ เวลาเราเอาใส่ใน ถาดนะครับ เราก็เอาช่องตรงนี้นะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ ตัวนี้มันจะปิดจะมีตัวตัวกดนะครับเนี่ยกดเพื่อกดเพื่อที่ให้วาล์วตัวนี้มันเปิดออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเต็มมันล้นพอดีแล้ว วาล์วตัวนี้ก็จะปิดน้ำนะครับเนี่ยผมจะใส่ให้ดู ครับเวลาใส่ก็กดลงไป นะครับ ครับพอได้ในระดับหนึ่งแล้วน้ำก็จะหยุดไหลแล้วนะครับ เนื่องจากว่า วาล์วนั้นได้ปิดลงไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มีสัตว์เลี้ยงนะครับมา กินน้ำนะครับน้ำมันลดไปน้ำก็จากที่ขวดนี้ก็จะลดลงมานะครับ ครับส่วนในถ้วยนี้ก็ ให้อาหารได้นะครับสามารถที่จะถอดเอาไปล้างได้เลยนะครับ นี่ดึงขึ้นก็ดึงขึ้นแบบง่ายๆนะครับเวลาใส่ก็ใส่แบบง่ายๆแค่กดลงไปแค่นั้นเองนะครับ สวยงามเล็กกระทัดรัด นะครับ เวลาที่เราจะถอด ขวดน้ำตัวนี้ออกนะครับเราก็สามารถที่จะดึงออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับมันก็หยุดไหลแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนน้ำได้นะครับหรือว่านำ ไปล้างได้เลยนะครับ นะครับ ไปล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับโอ้สะดวกมากเลย สำหรับ ที่ให้น้ำอัตโนมัติของสัตว์เลี้ยงนี้นะครับ มีเวลา หมุนออกก็หมุนออกง่ายๆนะครับสำหรับฝา นี่ครับกล่อง ที่ไว้อาหาร น้องแมวนะครับ เราจะเอาไปให้ น้องแมวนะครับ ให้น้องแมวไว้กิน อันนี้ก็กดเปิดปิดง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไว้ให้อาหาร น้องแมวของเรานะครับ อ่าแม่เด้มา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 เด้ อืม มาแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นที่ให้อาหารนะถ้วยให้อาหารแมว น้องแมวรอกินอยู่ อ่าไปกินเลย ครับแล้วว่าเวลาเก็บ นะครับเก็บง่ายๆ ง่ายมากเลยนะครับใส่ไว้ในนี้ภาชนะ ครับน้องแมวก็จะรอกินอาหาร กับกินน้ำนะครับ เราก็ สะดวกในการให้อาหาร น้องแมวกับน้ำนะครับอัตโนมัตินะครับ น้องแมวก็จะกิน อาหารน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะครับ น้องแมว สองตัวนั้นสงสัย ไม่หิวนะครับ ตัวนี้ ไปเที่ยวมาจากไหนก็ไม่รู้มีอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งมา ก็คงจะหิวเหมือนกันนะครับ นี่เราให้อาหารน้องแมว แต่ว่าถ้ามันเป็นถ้วยเล็กอย่างนี้นะครับถ้าเราเลี้ยงน้องแมวเยอะก็ควรจะ ต้องเป็นถาดใหญ่เลยนะครับ ใช้ลักษณะนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมาแย่งกันมากนะครับ เสร็จแล้วก็ซื้อมาสักสองสามซื้อซื้อสัก ซื้อสองสามชุดก็ได้เลยนะครับ เพื่อจะให้ สัตว์เลี้ยงของเราได้ ได้แบบไม่ต้องแย่งกันนะครับ ครับ ที่ให้อาหารนะครับ แล้วก็ให้น้ำอัตโนมัตินะครับ ของสัตว์เลี้ยงของเรา อ๋อกินอย่างสบายๆเลยนะครับ น้องแมวอีกตัวหนึ่งก็อยากจะกินด้วยเหมือนกัน เอาแบ่งๆกันกินแล้ว
มันไม่ดำดิ
เออ
ตามันวาวดิ
นั่น โอ้ของมันจะกินน้ำ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ เป็นที่ให้น้ำอัตโนมัติของสัตว์เลี้ยง ของเรานะครับ สามารถที่ จะให้น้ำเองแบบอัตโนมัติได้เลยนะครับเราก็ลดในการ ให้น้ำน้องแมวด้วยตัวเอง ช่วยเราได้พอสมควรเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ